ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ DHAMMA FINEDAY แล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆนะคะ คือวันนี้กิฟได้นำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชม2คลิปค่ะ ซึ่งคลิปแรก กิฟดูแล้วแบบ รู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนไม่มีอะไรเที่ยงจริงๆนะคะ ซึ่งได้ ชมจากคุณแม่ชีก็คือคุณยายชีทิน อ่ำบำรุงค่ะ ก็คือคุณยายชีประทินท่านได้บอกว่า ท่านเคยจะเสียชีวิตครั้งหนึ่ง และท่านก็เตือนทุกคนว่าจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทค่ะ คือรู้สึกว่าซาบซึ้งอยากให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันนะคะ ส่วนคลิปที่2ของพี่ยุเป็นคลิปอะไรคะ
ค่ะก็ในคลิปถัดไปนะคะที่ทางทีมงาน DHAMMA FINEDAY นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะก็เป็นการอบรมค่ายต้นกล้าคุณธรรมนะคะที่ทางทีมงานโพธิธรรมเนี่ยได้ไปอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับโรงเรียนบ้านเนินทองนะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะเป็นกิจกรรมพระในบ้านกิจกรรมความรักของคุณตินนาศรีหวงศ์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโพธิธรรมซึ่งเธอได้มีโอกาสไปขอขมาพ่อของเธอนะคะก็เป็นกิจกรรมความรักที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมส่งท้ายรายการค่ำคืนนี้ก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะก็ในค่ำคืนนี้นะคะก็จะกลับมาพบกับรายการธรรมะไฟเดย์ได้ใหม่นะคะในทุกๆวันเสาร์เวลา 19:30 น.ถึง 20:30 น.สำหรับคืนนี้เราทั้งสองคนก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนธรรมะสวัสดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้อาจารย์ก็มี ธรรมะจากคุณยายประทิน อ่ำบำรุง ซึ่งท่านเป็น แม่ของท่านแม่ชีณัฐยวันเปรมสกุล และท่านก็เป็นผู้ที่เลี้ยงดูอาจารย์มา เป็นคนที่พาอาจารย์สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิตั้งแต่เด็กๆเลย วันนี้ แม่ก็มีอายุมากแล้ว แต่ก็ยังมีหัวใจที่เข้มแข็งในทางธรรม วันนี้แม่ก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานที่อยู่ทางบ้าน วันนี้อยากให้แม่ให้ธรรมะกับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อย แม่ครั้งหนึ่งแม่ตอนที่แม่ป่วยและแม่ก็บอกว่าแม่เนี่ย ใกล้จะตายละ แม่ได้เผชิญความตาย ตอนนั้นมันเป็นยังไงแม่
มันก็มีอาการเย็นน่ะนะ มันเย็นตามเนื้อตามเนื้อหนังมังสาของเราหมดทั้งสังขารร่างกาย มันก็จะเหลือ จิตดวงเดียวที่เรายังต้องวนไปวนมาอยู่ในสังขาร แต่เราก็รู้เพราะจิตเราดูจิตเราอยู่ตลอดเวลาว่า ดวงจิตเราจะวิ่งออกไปทางไหนเขาก็ไม่ออกก็วนไปอยู่อย่างนั้นแหละวนเข้าวนออกจะขึ้นก็ไม่ได้จะลงก็ไม่ได้แต่ปรากฏว่า ทำไมรู้ไหมลูกหลานเขามาบีบมากระดึงขามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดดีขึ้นมาเนาะ ก็ค่อยๆตัวเนื้อก็ค่อยๆอ่อนก็ค่อยๆรู้เพราะมันตอนนั้นอ้าปากก็ยังไม่ได้เลยนะ หายใจก็ไม่เข้าออกก็ไม่ออก หายใจออกก็ไม่ออกนะหายใจเข้าก็ไม่เข้า อาการตายมันเข้ามาแต่เราก็ยังนึกว่าในจิตเราเนี่ยยังยิ้มนะ จะไปจริงๆเหรอ เราถามจิตเราเองนะ
จะไปจริงๆไหมแม่
จะไปจริงๆเหรอเนี่ย ไปจริงๆจะไปทางไหนล่ะนี่มีทางออกแล้วยัง จิตเนี่ยถามจิตตัวเองนะ จิตถามจิตตัวเองว่าเรามีทางออกแล้วเราจะไปไหน แต่ใจฉันนะตั้งเป้าไว้พระพุทธเจ้าที่อยู่ที่เราไหว้กราบทุกวันเนาะ จิตก็นู่นน่ะนั่งอยู่ข้างหน้าพระนะกราบพระ
นึกถึงพระ เห็นพระ
เห็น
ตอนนั้นทุกข์ไหมแม่ร่างกายสังขารนี่มันทุกข์ไหมตอนนั้น
ไม่ทุกข์หรอกมันเบาลูก
มันเบา แล้วใจก็ไปผูกพันกับพระ
ใช่
ตอนนั้นแม่รู้สึกยังไง
ก็ดีใจเกิดปิติ ว่าโอ้ยังไงเราก็ไม่ตกที่มืดเนาะ อย่างนี้เราคงจะไปที่สว่างได้
แม่อยากจะตักเตือนลูกหลานที่เขายังประมาทในชีวิตยังหลงไหลในสิ่งต่างๆที่มันจะขวางทางสวรรค์พรหมนิพพานน่ะอยากให้แม่ได้ตักเตือนเขาสักหน่อยแม่
ก็ตักเตือนก็จะชี้แนะแนวเนาะขอให้ลูกทุกคนลูกหลานทุกคนจงปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆจิตเราจะได้รักษาจิตของเราเองเราจะได้ถามจิตเราได้เตือนจิตเราได้เราจะไปทางไหนจะพูดอะไรจะทำอะไร เราจะมีจิตที่รู้ได้ตลอดเวลานะ แต่ถ้าเผื่อเราไม่เตือนเรานี่ดับจิตยังไม่รู้จะไปทางไหนมันจะมืดหมด เนาะ ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนอย่าประมาท ไวนะลูกนะ แต่ฉันก็อยู่มานานวันนั่นแหละแต่ก็รู้ว่าอาการของเขาตัวเนื้อมันก็จะแข็งหมดแหละ ไม่อยากกระดุกกระดิกอ้าขาตะไคร้ยังไม่ขึ้นเลย ขาตะไคร้มันก็ไม่ยอมอ้านะ เราก็ ลองยกดูแล้วยกอีกก็ไม่ออกยกขาก็ยกไม่ขึ้นเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่ถามจิต จิตถามจิตตัวเราเองนั่นแหละ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังขาร
สุดท้ายก็คือยังมีสติอยู่
ถ้า มีสติ
ก็เลยรู้ตัว
รู้ตัว
แล้วก็น้อมหาพระรัตนตรัยได้ทัน
จ้ะก็คือ
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกฝนกันมาก่อนเนี่ย
มันก็คงไม่รู้อะไรเลย
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
นี่เป็นสิ่งที่แม่เองก็ได้ปลูกฝังลูกหลานทุกคนในครอบครัวของเรา
ใช่
ให้ได้ทำและแม่เองก็ทำเองเหมือนกัน
ทำมาตลอดเวลาลูก นอนฉันยังเข้าไหว้พระพุทธเจ้าเลย นอนนะพอมือกอดหน้าอกปุ๊บเลยนะ ฉันจะ ตั้งว่า ถ้าเขาบอกให้ว่าพุทโธอย่างเดียวก็ได้ จะเข้าหนอก็ได้ออกหนอมาดูจิตลมหายใจไปแค่ไหนแค่ไหนนะเข้าไปติดอยู่แค่ไหนออกมาติดอยู่แค่ไหนเราจะรู้ตัวเราเอง รู้ตลอดเวลาเลยแหละ ในเมื่อมันไปเลยหัวเข่าไม่ได้นะมันตันอยู่แค่หัวเข่านะ แล้วคันเราวนกลับมามันก็มาอยู่ที่คอหอยนั่นแหละตรงคอหอยเราเนี่ยเนาะลมตันอยู่แค่เนี้ยแล้วเราจะไปไหนถามจิตเราว่าเราจะไปไหนนี่ ถ้าไม่มีที่ไปก็ลูกก็ขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในโบสถ์ที่เรานั่งสวดมนต์ทุกวันนะเนาะ เห็นองค์ปฐมองค์ใหญ่เลยเหลืองเลยแล้วเราก็นั่งเฝ้าในชุดที่เราไหว้พระเนี่ย ก็รู้สึกว่าเราก็เกิดปิติเนี่ยนะ ไปก็ไปอยู่ก็อยู่ เนาะ แต่ว่า เราก็ถามว่า ไปก็ไปอยู่ดีๆก็แล้วกัน ขอพระพุทธองค์ช่วยลูกด้วยก็เอาอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายแม่ให้พรลูกหลานทางบ้านสักหน่อยแม่
จะให้พรว่าไงอ่ะ ก็ ขอให้ลูกหลานอย่าประมาทเลยกันนะลูกนะสิ่งใดที่ไม่ผิดทำนองคองธรรมก็ขอให้ลูกหลานทุกคนจำไว้ ชีวิตเรามันไม่แน่นอน เราจะ ออกจากสังขารร่างกายไปเวลาไหนก็ได้ ถ้าเราจิตเราดี ฉันเองก็เคยออกไปแต่เดินไปแล้วก็ต้องกลับเข้ามาอีกกลับมาทำไม เบื้องบนเขาบอกว่าถ้าไปตอนนี้นะมันก็ไปอยู่ได้แค่นี้นะ ถ้าพยายามสร้างบุญต่อไปอีกให้สร้างความดีเข้าไว้เพื่อเราจะได้ไป สู่ภพภูมิที่ไหนก็ได้แต่ขอให้มันดีก็แล้วกันให้มีสัมมาทิฏฐิ ในสังขารร่างกายอยู่กับตระกูลที่มีสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากไม่ใช่สัมมาทิฏฐิแล้วไซ ก็คงอยู่เฉยๆเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันนึกไม่ออก
สาธุ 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 และนั่นก็เป็นธรรมะ เป็นกำลังใจ เป็นพรจากคุณแม่ประทิน อ่ำบำรุง ซึ่งถือว่าเป็นคุณแม่ของชาวโพธิวนาทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจารย์ซึ่งเป็นผู้จัดตั้งกลุ่มทีมงานโพธิธรรมที่ตั้งใจทำงานเผยแผ่ ก็ตั้งใจจะเอาคำสอนของแม่เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้มีกำลังใจที่จะทำความดีแล้วก็อย่าได้ประมาทในชีวิต ก็หวังว่าเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ให้ธรรมทานกันอีกในวันข้างหน้าอีกเยอะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มาก ขอบคุณมากครับผม
จ้ะอนุโมทนาสาธุนะลูกนะ สิ่งใดถ้าไม่ผิดทำนองของธรรมแล้วไซก็ขอให้ลูกจงเดินทางไปที่ตรงๆ เพื่อจะบรรลุคุณธรรม จะเป็นฉันไหนก็ได้ ก็ขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดี มีสัมมาทิฏฐิ ตลอดเวลา เพื่อจะได้ช่วยเหลือหมู่คณะได้
สา
นะ
ธุ